ไปดูที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันต่อนะคะสำหรับมณฑลทหารบกที่ 35 ก็มีการจัดพิธีรับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2564 เช่นกันค่ะ โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดชุดแพทย์และรถชีวนิรภัยกองทัพบกคัดกรองตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับทหารใหม่ที่จะเข้าประจำการผลัดที่ 2/2564 ทุกรายค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting และ Universal Prevention ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและนโยบายวินัยทหารต้านโควิด -19 โดยน้องๆทหารใหม่ที่พบเชื้อโควิด -19 นะคะก็จะดำเนินการรักษาทันทีค่ะ หากน้องๆทหารใหม่ที่มีประวัติเสี่ยงสูงก็จะมีการนำไปสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกมณฑลทหารบกที่ 35 ทั้งหมด 14 วัน เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับน้องๆทหารใหม่รวมถึงญาติผู้ปกครองในการดูแลและป้องกันอย่างเต็มที่และเต็มประสิทธิภาพตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ